น้องเอ้ยเนาะ สิไปไสน้องโม?
เอาทองไปขาย
เอาทองไปขาย โอ้ จักบาทแล้วบาดนี้
บ่ ทองสายไฟ
โอ้ นึกว่า โอ้ สิหลายบาทอยู่เด้อเนาะ ออกมาอยู่ห่า
ก็บ่หลายดอก ประมาณ
ประมาณ 5 บาทบ่
ประมาณ
10 บาท 10 บาท <laughs> ประมาณ 10 บาท โอ้ อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
กำลังสิเข้าไปบ้านน้องเตี้ย พอดีพ้อทางน้องโม พี่น้องเอ้ยเนาะ สิไปไสน้องโม?
เอาทองไปขาย
เอาทองไปขาย โอ้ จักบาทแล้วบาดนี้
บ่ ทองสายไฟ
โอ้ นึกว่า โอ้ สิหลายบาทอยู่เด้อเนาะ ออกมาอยู่ห่า
ก็บ่หลายดอก ประมาณ
ประมาณ 5 บาทบ่
ประมาณ
10 บาท 10 บาท <laughs> ประมาณ 10 บาท โอ้ น้องโมเอาทองไปขาย ไปได้บ่ อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไหนนี่ครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ น้องโมกลับมาอีกบ่ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ จ๊ะเอ๋ล่ะ ยิ้มดีแท้เฮ้ย ระวังตกรถเด้อ ระวังตกรถเด้อ
เข้าไปเฮือนก็ได้
ฮะ
เข้าไปเฮือน
เข้าไปเฮือน เจ้าบ่ได้ฟ้าวบ่ นึกว่าฟ้าว เอาทองไปขายว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย น้องโม ประมาณ 5 บาท ประมาณ 10 บาทเนาะ
ประมาณ 25,000 นี่แหละ
ฮะ
ประมาณ 25,000 นี่แหละ
ประมาณ 25 บาทบ่ <laughs> โอ้ย ว่าใช่กันเนาะ เอา พี่น้องเอ้ย เฮาถามหยอกถามเล่นน้องโมเพิ่นซื่อๆดอก อันทองลวด อันทองแดงนั่นบ่เอาออกจากไสก็
แม่น
ไปใส่เข้าไปเฮือนก่อนก็ได้เนาะ จะบ่ได้ฟ้าวเนาะ
โดย
โดย โดย โดย เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดมาเถิง ฝนกะตกบาดนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกปอกแป๊กปอกแป๊กมาเลยเนาะ เดี๋ยวน้องเตี้ยเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ประมาณ 3 โมงเดี๋ยวเพิ่นสิออกมาพี้แหละเนาะ พอดีว่ามาอัปเดตเบิ่งเฮือนของทางน้องเตี้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย อ๋อ ฝนตก เข้าฮ่มก่อน เข้าฮ่มก่อน จ๊ะเอ น้องน้ำมนต์ อันนั้นน้องโมเฮ็ดหยังน่ะ
เป็นพัดลม
ฮะ
เป็นพัดลม
แปลงพัดลม ระวังไฟช็อตได้เฮ้ย <laughs> นี่มาสร้างเฮ็ดแถววัดนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เจ้าถอดออกก่อนปลั๊กนั่น เออ แปลงพัดลมก็เสียบปลั๊กไว้เลยอยู่เนาะ
ใส่บ่ได้
<laughs> มันใช้บ่ได้แหละ ใช้บ่ได้ก็จะไปเฮ็ดได้เฮ้ย จะไปเฮ็ดไปโลละเลไหลแบบนี้ไฟฟ้าช็อตได้ โอ้ย ไปเอามาแต่ไสนี่ ฮะ
เก็บเอา
เก็บเอา อันนี้ของเขาเจ้าถิ่มแล้ว มันใช้บ่ได้แล้วเพิ่นจังถิ่มน่ะ
มันบ่อยากกิน
ใส่ใหม่อยู่ ใช้ทองว่าไปขายกินนี่นะ
อยู่กับ
เป็นรถพู้น เออ มาเบิ่งดูหาจักก้อนใหญ่เติบบ่ เก็บเอาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย พัดลม <laughs> เอามาแปลงเอาเสียบไฟเลยอยู่เนาะ มันไหล มันไหล มันตาย
มันก็เปิดได้อยู่
อันนี้มันฮ้อน มันจนฮ้อนน่ะนะ
เฮาบ่ได้สู่เปิดเด้
มันหมุนได้บ่
หมุนได้
บ่ต้องเสียบเด้อ บ่ต้องเสียบเด้อ ย้าน ย้าน เขาย้านมันช็อตเจ้าหั่นแหละ ว่าหยังดอก โอ้ ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาเม็ดอย่างใหญ่เลย ให้แก้มึงอยู่ห่ะ ทองพี่น้องเอ้ย เบิ่งอ่ะ โอ้ แบบนี้บ่ เออ มันลวดเส้นมาที่น่ะ ขายได้ติน้องโม
แม่น ทองนี่แหละ
อ๋อ ทอง ทองมันอยู่ในเส้นนี่บ่
แม่น
เออ บ่ เนาะ นี่ แต่ว่าทองแท้นี่นะ บ่แม่นเนาะ
บ่
<laughs> เออ เอาไปขายได้เลยพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาเด้อ ใช้มันเป็นอยู่ได้นะ เออ เฮาปอกเอาไปนี่บ่
แม่น
โอ้ มันอยู่ในสายไฟเก่า ให้ก็โฮมกันสิบ่
โดย
โอ้ ขายได้เนาะนี่ก็เนาะ ถ้าว่ามีสายไฟหลายแฮงได้ขายหลายได้นี่เนาะ
โดย บางสายก็มีแต่โยม
เออ โลหนึ่งเท่าไหร่
140,000
ฮะ
140,000
100,000
140,000
บ่จัก
โลหนึ่ง 140,000
โลหนึ่ง 140,000
โดย
โอ้ โลหนึ่ง 140,000 โอ้ยเนาะ ใช้บอกว่าบอกให้เมี้ยนเฮือนนี่คือบ่เมี้ยน ยังคือเก่าอยู่เด้ ยังบ่นุ่งบ่นุ่ยอยู่คือเก่าเด้
เฮาเอาอันนั้นออกเด้
ฮะ
เอาอันนั้นออก
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บเมียนนำได้เหรอ ขอบใจหลายๆเด้อ น้ำในฟืนไฟ จนแล้วจนทั่วเฮือนซานน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อาศัยทางน้องโมนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นมีไฟฟ้าแล้วก็มีไดมีน้ำเนาะ มี FC เพิ่นถามมาว่า น้องเตี้ยมีน้ำนะบ่ว่าซั่นมีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแล้วนี่เด้ ช่วงอันว่าน้องเตี้ย เพิ่นทางบัตร เจ้าบ่อยู่เฮือน ก็เลยบ่ได้เปิดเอาน้ำอยู่เฮือนซื้อเอาน้ำน่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็ อาศัยทางน้องหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย พอได้เปิดน้ำเปิดในก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเตี้ยก็มีแล้วเป็นน้ำเป็นหยังก็มีเรียบร้อยแล้ว เอาก็ มื้อนี้เนาะทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้ก็ เข้ามา อัน อัปเดตว่าเฮือนน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วบัดนี้เดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้เบิ่ง มาถามไทยทางน้องโมเพิ่นก่อน ได้ยินว่าเพิ่นจะเอาทองไปขายแล้วผมว่าโตมาถามเบิ่งแล้วเนาะห่วย <laughs> เออ ถ้าเฮาได้หลายก็ได้หลายเนาะได้หลายโลเนาะ
โดย
ระวังได้น้องเอ้ยอยู่เฮือนกับลูกกับเต้านะเด้อ
อันนี้ก็ซ้ายตัวนี้ก็สิสอดเด้
อย่ามันช็อตเอาหั่นแหละ
ได้บ่นั้นมันสอด สองเทื่อมันสอดเฮา
ผ้าห่มผ้าแพร อะไรมันบ่เป็นแต่ใช้ก็ทิ่มโลด ปลั๊กไฟเนี่ยก็คำว่ายามบ่ใช้ก็ถอดออกไว้เด้อ พุ่นน่ะ
สองเทื่อ
มันยังสองเทื่อ
มันสอด
มันช็อตไผ
สอดเฮา
โอ้ยถอดออกไหมถอดออกถอดออก อย่าหาทำ
อันนี้ก็เก็บเอาแหละนี่ก็
โอ้ยเก็บเอาอยู่แต่ว่ามันอันตรายน้องโม มันสิช็อตเจ้าเจ้าก็แม่นก็แม่นโลด มันสิช็อตเจ้าผู้เดียวบ่พอได้สิช็อตลูกพร้อมได้หา
บางเทื่อ บางเทื่อเขามาเอาน้ำเขาก็บ่ได้กู้เมียให้
อืม อย่ามันช็อตน่ะแหล้วเฮ้ยบ่ ประมาทบ่ได้เด้กับฟืนกับไฟเด้อ
โดย
ประมาทเนี่ยคือเรียบร้อยแล้วเด้มันบ่ได้เล่นนำเฮาเด้ <laughs> เออเก็บรถน้องเอ้ยเก็บไว้ซะเครื่องเฮือนเครื่องชานน่ะฮู้ไผน่ะ เฮ้อ ฮู้มาแต่ไสนี่
เก็บเอา
ฮู้เก็บเอาอีกบ่นี่น่ะ
แม่น
ฮะ
แม่น
โอ้ยฮู้ไปทิ่มแล้วก็เก็บเอาอีก <laughs> มีแต่ตำรวจพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โห
ทางขุกเมืองเด้
อืม เขาได้ก็อยู่แถวในเมือง เพิ่นถิ่มไปโลดแม่นหยังกันเนาะ
แม่น
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลแม่นเบิดเลยฮะ
นี่ เจ้าต้องเอาเตียงอันใดอันหนึ่งน่ะ มาเมี้ยนแล้วก็มาพับเมี้ยน พับเมี้ยนน่ะนะ มันจั่งแปนเนาะเว้ย อันนี้พะรุงพะรังอยู่นี่ โอ้ <laughs> สายฟืนสายไฟก็ได้ เอามาแต่ไสซะบัดนี้
ฮะ เอาตัวใส่เครื่องเด้
เออ ผูกไว้สิได้บ่นี่
แม่น
ว้าย เอาอีกแล้ว
เออ
เออ หกซ้ำหม่องแน่น่ะเนาะ เออ จักแม่นหยังแม่นยาพี่น้องหมู่เอ้ย ลุงพลังพี่น้องเอ้ย เออ เอาไว้ <laughs> งามบ่ ยังใช่นี่
อันนี้
แนวฮัดแอว ฟังได้บ่ล่ะ
ฮะ
ฟังได้อยู่บ่ล่ะ ฟังบ่ได้ก็เก็บมา โอ้ย ของเขาเจ้าถิ่มไว้แห้งอะไรก็ได้
บางอันก็พังได้
เออ บางอันก็ฟังได้เนาะ นี่ก็เป็นหยังใช่บ่เนี่ย ฮัดแอว
เอาตัวเปิดได้อยู่เทิงเฮือนเด้
เออ เจ้าก็ฮัดเด้อล่ะ บ่ให้พุงออก
เอาตัวเปิดได้อะอยู่เทิงเฮือน
แม่นหยังใช่ดิ นี่ก็ฮัดแอวคือกันบ่
ที่ไหน
โอ้
เขาเอาซ่อนใส่กัน
<laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ ฝนตกแฮงเลยพี่น้องเอ้ย พวกเนี้ย เครื่องยังบ่เปียกบ่น่ะ ฮะ คือบ่เอาเข้ามาก่อนน่ะน้องโม มันเปียกได้ห่า อ๋อ ตกแฮงอีหลี ผู้ทางนั้นตกแฮงเนาะ อ๋อ ฝนตกฮ้อน จังพอมันจังฮ้อน เอ้า พี่น้องเอ้ย ฝนสิตก ไม้กวาดบ่มีบ่ ไม้กวาดน่ะ ของแน่ทิปเข้าก็ของเจ้าเองบ่นี่น่ะ
เอามาแต่เฮือน
ฮะ
เอามาแต่เฮือน
โอ้ มันยังใช่นี่ ฮะ
แกงผักขม
แจ่ว
แกงผักขม
โอ้ย คือบ่ล้างไว้แน่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ล้างไว้นำเด้อเฮ้ยเว้าเนาะน่ะ บ่แน่ รักษาความสะอาดเจ้าของนี่แล้ว บ่แม่นกินแล้วสิถิ่มซะหายไปเลยโลด เออ <laughs> ไอ้โดดถิ่มซะเลยอยู่ดิ โอ้
ออกมา มันออกมา
ย น้องโมเอ้ย เฮือนงามจับเจือ เจ้าก็ได้ บาดแล้วเจ้าเมี้ยนเฮือนเด้อ เจ้าเมี้ยนเฮือนไว้วันที่ 14 นี่พระอาจารย์มันสิมาขึ้น เพิ่นแขกคนมาหลาย อายเพิ่นเด้เห็นบ่
แล้วเฮาเก็บกระสอบใส่เมี้ยนมาแต่ละ
ฮะ อะไรที่บ่เอาแล้วเก็บใส่กระสอบไว้โลด ยัดไว้ เพราะว่าวันที่ 14 พระอาจารย์เพิ่นสิขึ้นมา เพิ่นสิมา เพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่แหละ เพิ่นมาเห็นสภาพจังซี่ โอ้ อายเพิ่นได้น้องมวย เพราะว่าเพิ่นมาหลายคนได๋
เบิ่ง เบิ่ง
เออ เฮาต้องรักษาความสะอาดไว้ บ่ให้มันหกชะชายแบบซี้
มื้อขึ้นเฮือนนี่มี FC ว่าอยากเห็น
อยากเห็นไผ
อยากเห็นวิธีขึ้นเฮือน อยากเห็นวิธีขึ้นเฮือนน้องเตี้ย
โอ้ แน่นอนอยู่แล้ว ก็เจ้าก็ให้เพิ่นเบิ่งบ่แหละ แบบคือขึ้นเฮือนน้องดำเลยแหละ เพราะว่า
เพิ่นอยากมาเห็น
เพราะว่าหมอคนเดียวกันเด้ หมอสูตรคนเดียว หมอสูตรก็คืออาจารย์เอกพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นแหละเจ้าจังค่อยมาเมี้ยนเฮือนไว้ บ่ต้องนั่น มันเพิ่นมาเห็นก็ไคแน่ สะอาดสะอ้าง อันนี้รถหก <laughs> แนมไปทางใดก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นแต่เบิ่งเลย ปัดกวาดเมี้ยนมันก็งามนะ เฮือนเจ้างามเด้ เฮือนเจ้าเบิ่งก็คักแล้วนะ บ่ได้ขี้ร้ายเด้ นี่ มีหยังซะนี่เนาะ
ฮะ
หยังซะนี่ ปัดถิ่มโลดอันนี้ก็ เหล็กตะปูน้อยเหยียบเด้นี่ ขวดน้ำก็เผาถิ่มโลด ขวดน้ำก็ เอาเว้ย ขวดน้ำขวดในก็อะไรที่ว่าบ่เอาก็ปัดถิ่ม มีไผมาหาเจ้าอยู่บ่นี่
บ่
ฮะ สำนวนบ่ได้มาบ่
มื้อวันเสาร์ เก็บเหล็กไว้
เหล็กตะปู รักษาเอาเด้ เพราะเฮือนเพิ่นเฮ็ดงาม เพิ่นเฮ็ดเฮือนงามไว้ให้ เป็นไปซี่ โอ้ย มันก็บ่ไหวเด้ เห็นบ่ <laughs> คนเฮามันต้องมีการพัฒนาไป บ่แม่นว่าเฮ็ดให้แล้วแล้วก็พอเพิ่นบ่เข้ามาแล้วก็มนุมาย่างบ่ได้เด้เนาะ เฮาก็ต้องเก็บเมี้ยนไว้ บางเทื่อมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นอยากเข้ามาเยี่ยมเด้ซะ โอ้ พาหลังมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สมบัติหลายดีเนาะ คันเบิ่ง คันว่า คันสิเว้าแล้วก็ได้ หลายอย่างหลายจนแบบว่าน้องโมจักสิเอาหยังไปถิ่มบาดนี้ <laughs> เออ เออ รถใหญ่บ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันใดบ่ถิ่มก็ อันใดบ่เอาก็ถิ่มโลดเนาะ โอ้ มันยังต้มข้าวกินบ่นี่
แม่น สองมื้อเลย
สองมื้อแหละต้มข้าวกินน่ะ
โดย
โอ้ย ต้มข้าวกินเพิ่นว่า บ่มีแนวกินบ่
บ่
โอ้ ข้าวกะติบไหลกะผู้กะแล้งอยู่หั่นน่ะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ สภาพคือเป็นแนวนี้ล่ะบาดนี้ <laughs> เป็นแนวนี้ คือเป็นแนวนี้ น้องโมนี่เนาะ น้องโมเปลี่ยนไปแล้ว เผา
เก็บวงโยมนี่มัน
เก็บมาหลาย <laughs> เก็บของเก่า เก็บของเก่ามาหลายโพด มันเลยหกเฮือนเจ้าของบาดนี้ แล้วเพิ่นถิ่มดูให้หลาย เก็บมาบาดนี้ <laughs> อันใดมันเอาได้เฮาก็จั่งเอา อันใดมันบ่ได้เฮาก็บ่ต้องเอามาดอก เพิ่นถิ่มได้เด้ ของเพิ่นถิ่มได้ โอ้ย จ้า โอ้ย <laughs> เนาะ ถ่ายคลิปบ่ได้พลังเชื่อนี่ โอ้ โอ้ย เมื่อวานนี้ก็จอบถ่ายเอา ถ่ายไอ้แก้วก็ได้ นี่เฮาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ ใครอยู่ดอก <laughs> ปอ มันยังน้องหมูปีกมันเมาบ่นี่นะ
แม่น
ของไก่นะ เอาไว้นั่นนะ ของไก่นะ มันคือมะงูมะงะแท้นะ เออ ข้อยย้านลูกเจ้าแหละสีนั้น
กระตุกกะโล 2000 ละ
ฮะ
กระตุก
เป็นหยัง โล 2000 บ่
โดย
โอ้ โล 2000 ก็โอเคได้ เก็บไว้โลด
แต่กิโล 3000
เออ เออ กิโล 3000 ติ
โดย
โธ่ พี่น้องเอ้ย
มีอันแนวหนึ่งเฮาใช้จะเบิ่ง
มีหยัง มีหยังละบาดนี่
อยู่เทิงเฮือน
มีแนวหยังละบาดนี่ เป็นตาเบิ่งอยู่บ่ล่ะ ฮะ ฮะ เป็นตาอยากเบิ่งอยู่บ่ล่ะ ย้านได้ข่อยกะ มีแนวแปลกๆ ให้เบิ่งบ่ <laughs> มีแนวแปลกให้เบิ่งบ่จักกะนี่ <laughs> โอ้ ทางเฮือนนี่ก็จะว่า มันนัวอยู่บ่จักกะนี่ เบิ่งก่อน โอ้ มึงแน่ผ้าม่านนะ ป้า มึงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าม่าน มีผ้าม่าน โอ้ย น้องโมเอ้ย เฮือนเจ้านี่ มันสุดเท่านี้น้องโมเอ้ย แต่ว่าการไว้เครื่องไว้ของเจ้านี่ มัน <laughs> คือแปลกๆ แท้นี่ มันหยังละบาดนี่ อ๋อ
อันนี้แหละ อันนี้แหละน้องมนต์ย้านนะ
ฮะ
อันนี้แหละน้องมนต์ย้าน
ย้านบ่
แม่น
เออ เอา มันคือเป็นจังซี่นี่ เออ มันเป็นอันสลายไขมันได้นี่เนาะ
มันสิแม่น
<laughs> โธ่ เออ ปิดไว้ ปิดไว้ ได้ใช้อยู่บ่ล่ะ
บ่ เฮาหลอกน้องมนต์เด้
เออ
เพราะว่าเฮาใส่แล้วส่วนหนึ่ง
ว้า พี่น้องเอ้ย มึงแน่ ผ้าม่าน ผ้าม่านนี่มึงแน่ แบบลำลับ โอ้ย บ่ได้ธรรมดาเด้อ น้องโมเข้ามาในนี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย งามทั้งนอกทั้งใน แต่ว่า <laughs> เจ้ากะกวดนำเลยกวดเจ้ากะ
อันนั้นหมอดเด้ เพราะว่าเฮากวาดแล้ว หมอด หมอดมากินเสา
โอ้ย น้องโมเอ้ย สภาพมันคือเป็นแนวนี้ ตู้ก็งามซ้ำ เบิ่งแน่เพิ่นซื้อมาให้นะ โอ้ย มันคือฮกจังซี่อันนี้
มันคานี่
พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮือนงาม แต่ว่าน้องโมเพิ่นบ่นั่น อนามัยเอาได้ เห็นว่าน้องบ่าวก็ซอยบ่ได้ได้ มีแต่แบบบอกแนะนำมาแล้ว อันนั้นแหละมันสิสะอาดสะอ้านก็เฮ็ดเอาได้บ่เนาะ
หามื้อแล้วเพิ่นบ่ได้กินนม
เพิ่นเฮ็ดเฮือนงามไว้ให้เลย โดย เบิ่งซะว่าเดี๋ยวว่าแซนสิเอาเงินให้น้องโมเพิ่นก่อน เอ้า
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นเองเลยบ่ บ่ย้านตกบ่น่ะ
ขึ้นเองเลย ลงก็ลงเองเลย
เอาอันนี้บ่าวซอยค่าไฟเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจ
พอได้ซื้อน้ำซื้อในซื้อลูกซื้อเต้ากินเด้อ ขอบมุกขอบใจเจ้าหลายๆ อ้าว <laughs> ผมขอบใจเจ้าหลายๆคือกันแล้วเด้อเนาะอยู่ใกล้กันก็อาศัยกันพี่น้อยเนาะเอาน้ำเอาใน
โดย
มาอัน นั้นต่อ เอาพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมานะ มาน้องม่วงมาให้บ่าวก่อนเดี๋ยวไปหาน้องม่วงก่อนเนาะเพิ่น
โดยสบายดี
โดย เดี๋ยวไปหาน้องม่วงก่อนเพิ่นมายังพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา
เพิ่นมาลิ้น
เพิ่นมาแต่พุ่นบ่แต่เวียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ